ดาบุญชัยนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ เรามีผู้ป่วยติดเชื้อนะคะ มากกว่าผู้ป่วยที่หายในวันนี้นะคะ โดยที่ผู้ป่วยที่หาย 8 คนนะคะ กลับจากโรงพยาบาลสนามค่ะ คือโรงพยาบาลแห่งที่ 3 1 คน แล้วก็โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 4 คนค่ะ ส่วนจำนวนผู้ป่วยที่รับเข้าจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงพื้นที่เสี่ยงนะคะ ที่กระจายตามโรงพยาบาลต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่มากนะคะ สำหรับผู้ที่ยังนอนโรงพยาบาลอยู่นะคะ ตอนนี้สูงสุดก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตรังค่ะ จำนวนอยู่ที่ 52 รายค่ะ รองลงมาคือโรงพยาบาลกันตังนะคะ อยู่ที่ 34 ราย หาดสำราญ 19 ราย โรงพยาบาลปะเหลียน และโรงพยาบาลห้วยยอด โรงละ 15 ราย โรงพยาบาลนายง 13 ราย โรงพยาบาลย่านตาขาว 7 ราย โรงพยาบาลวังวิเศษ 2 ราย ส่วนที่สิเกาและรัศดาโรงละ 1 รายค่ะ วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่โรงพยาบาลในจังหวัดตรังทั้ง 10 อำเภอ มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรักษาอยู่ทุกแห่งค่ะ และสำหรับที่เอกชนนะคะ คือ TRPH นะคะ มีผู้ป่วยอยู่ 41 รายค่ะ วัฒนแพทย์ 7 ราย โรงพยาบาลสนามตอนนี้บริการ 3 แห่งนะคะ คือที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 นะคะ ของโรงพยาบาลตรัง มีผู้ป่วย 39 ราย โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ที่ควนปริง มีผู้ป่วย 187 ราย และสนาม 5 ซึ่งเปิดบริการเมื่อวานนี้นะคะ ที่มอกีฬาที่ย่านตาขาวนะคะ มีผู้ป่วยอยู่ที่ 46 รายค่ะ อาการผู้ป่วยของเราส่วนใหญ่ 70% เป็นผู้มีอาการเล็กน้อยค่ะ 25% เป็นผู้ไม่มีอาการผิดปกติเลยนะคะ และ 5% เป็นผู้ป่วยที่มีอาการตั้งแต่รุนแรง แล้วก็มีเรื่องของปอดบวม รวมถึงผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจและออกซิเจนแรงดันสูงค่ะ ตอนนี้มาดูอาการของผู้ป่วยอาการหนักก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เรารายงานผู้ป่วยจำนวน 3 ท่านนะคะ ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งรับไว้ในโรงพยาบาลตรังทั้ง 3 ท่าน วันนี้อาการของทั้ง 3 ท่านเป็นยังไงบ้าง มาดูท่านแรกนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 76 ปีค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่ 12 ของการนอนโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ 7 ที่ใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ วันนี้คุณหมอให้คนไข้เนี่ยค่ะ พยายามหายใจเอง ซึ่งทำได้ดีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมีปัญหาความดันโลหิตค่อนข้างสูงค่ะ คุณหมอจึงได้งดการช่วยหายใจ ในเรื่องของการให้หายใจเองนะคะ ก็ได้มีการให้เครื่องช่วยหายใจเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ โดยที่ออกซิเจนที่ช่วยเนี่ยก็ใช้เพียง 40% เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ แล้วก็คิดว่าอาการหากคงตัวระดับนี้เนี่ยก็จะได้มีการพยายามลดการช่วยหายใจ ค่อยๆให้ผู้ป่วยหายใจเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านต่อไปคือเป็นผู้ป่วยหญิงเหมือนกันนะคะ อายุ 53 ปี ซึ่งเป็นเบาหวานนะคะ นอนโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะคะ ก็ใส่ท่อช่วยหายใจมาเป็นวันที่ 4 นะคะ เมื่อวานเนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตที่ค่อนข้างต่ำ และจำเป็นต้องได้ยากระตุ้นความดันโลหิต วันนี้อาการเรื่องของความดันโลหิตนั้นดีขึ้นนะคะ สามารถหยุดยาช่วยกระตุ้นความดันโลหิตได้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ส่วนการช่วยหายใจยังจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนที่เข้มข้นนะคะ โดยใช้ออกซิเจนอยู่ที่ 70% นะคะ อยู่ที่ 70% แล้วก็จำเป็นต้องให้ยาช่วยให้นอนหลับด้วย เพื่อไม่ให้มีอาการเหนื่อยมากขึ้นค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 73 ปีค่ะ ก็เป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวเหมือนกัน ก็คือมีความดันโลหิตสูง มีเบาหวาน แล้วก็มีโรคไตเสื่อมนะคะ ผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยเรานอนโรงพยาบาลมาเป็นวันที่ 4 นะคะ แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจเป็นวันที่ 2 ค่ะ อาการของท่านนี้เนี่ยค่อนข้างหนักนะคะ ตอนนี้ยังจำเป็นต้องให้ออกซิเจนช่วยถึง 100% นะคะ ก็คือตั้งแต่ใส่ท่อช่วยหายใจมา คุณหมอไม่สามารถลดความเข้มข้นของออกซิเจนได้เลยค่ะ ก็จะถือว่าใน 3 ท่านเนี่ยท่านที่ 3 จะเป็นท่านที่มีอาการที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องใส่ออกซิเจน high flow นะคะ เมื่อวานเรามีคนไข้ 3 ท่าน ใส่ออกซิเจน high flow ค่ะ วันนี้มีเพิ่มมาอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยชายค่ะ อายุ 59 ปี ซึ่งกลับมาจากกรุงเทพมหานคร ก็มีโรคประจำตัวเหมือนกัน ก็คือเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็เป็นเบาหวานนะคะ ตอนนี้ก็คือนอนโรงพยาบาลมาเป็นวันที่ 1 ค่ะ คุณหมอก็เริ่มให้การรักษาด้วยออกซิเจน high flow นะคะ แล้วก็เริ่มยาต้านไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นข้อดีของการที่เราเข้ามาตามระบบการรักษาเนี่ย ท่านจะได้การรักษาที่รวดเร็วนะคะ ก็คือได้ออกซิเจน ได้เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ได้ยาต้านไวรัส อันนี้ก็จะเชิญชวนให้ทุกท่านที่จะกลับสู่ภูมิลำเนาอะค่ะ ได้ติดต่อทาง call center นะคะ เพื่ออันที่หนึ่งก็คือโรงพยาบาลจะได้เตรียมพร้อม เพราะว่าตอนนี้เราพบว่าหลายๆท่านที่กลับจากกรุงเทพมหานคร ตอนท่านขึ้นรถท่านอาจจะเป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะ แต่ว่าระหว่างทางหรือว่ามาถึงปลายทาง อาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ ก็คือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยทางปลายทางที่จะรับเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนว่าท่านจะสามารถไปอยู่ที่ LQ ได้หรือเปล่า หรือไปอยู่โรงพยาบาลสนามได้หรือเปล่า หรือว่าต้องเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลตรังค่ะ มาดูต่อตามจำนวนผู้ป่วยสะสมนะคะ ตามพื้นที่ต่างๆของ อำเภอในจังหวัดตรังนะคะ ที่อำเภอกันตังก็มีผู้ป่วยสะสมสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 853 คนนะคะ อำเภอเมือง 443 คน อำเภอสิเกา 215 คน อำเภอย่านตาขาว 168 คน อำเภอห้วยยอด 137 คน อำเภอนายง 89 คน อำเภอรัศดา 78 คน อำเภอวังวิเศษ 76 คน อำเภอปะเหลียน 66 คน และอำเภอหาดสำราญ 45 คนค่ะ วันนี้ก็จะพบว่ามีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิดขึ้นที่ 5 อำเภอนะคะ ก็คือที่กันตัง อำเภอเมือง ห้วยยอด ปะเหลียน และหาดสำราญค่ะ สำหรับจำนวนเตียงที่รองรับได้นะคะ เรายังมีเตียงว่างอยู่ที่ 940 เตียงค่ะ โดยในส่วนนี้เนี่ยเป็นเตียงของโรงพยาบาลสนามนะคะ อยู่ที่จำนวน 871 เตียงนะคะ จากความจุทั้งหมดของโรงพยาบาลสนามในจังหวัดตรังที่รองรับได้ 1,143 เตียง ส่วนห้องนะคะ มีห้องว่างอยู่ที่ 79 ห้องค่ะ ICU 3 ห้อง แล้วก็ LQ 64 ห้อง ซึ่งสามารถรอเคลียร์เพื่อใช้ได้อีกที่ 262 ห้องค่ะ สำหรับสถานการณ์ของประเทศนะคะ ลำดับของประเทศไทยในจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะคะ เทียบลำดับโลกอยู่ที่ลำดับเดิมคือ 47 นะคะ แต่ว่าเคสใหม่หรือ new case ของเราก็ยังมีเยอะ แล้วก็เยอะกว่าเคสที่หายประมาณ 2 เท่าค่ะ วันนี้ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่รายงานอยู่ที่ 15,376 คนนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ 10 ที่เรามีผู้ป่วยเกินหลักหมื่นต่อเนื่องกันมาค่ะ และผู้ป่วยสะสมนะคะ อยู่ที่ 483,815 คน ซึ่งจะเป็นวันที่ 6 ที่ประเทศไทยมีจำนวนสะสมเกิน 400,000 คนต่อวัน ผู้ป่วยรายใหม่รายงานมากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นติดเชื้อในประเทศนะคะจำนวน 14,321 คนค่ะ มีการรายงานเดินทางจากต่างประเทศ 14 คน และพบในเรือนจำอีก 1,041 คน สำหรับ 41 ขออภัยค่ะ สำหรับ 14 คนนะคะ ที่มาจากต่างประเทศพบว่ามี 10 คนค่ะ มาจากมาเลเซีย ซึ่งเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ใน LQ จังหวัดนราธิวาสค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่หายนะคะ วันนี้รายงานอยู่ที่ 6,782 คนค่ะ ทำให้การหายรวมสะสมเท่ากับ 314,000 และ 49 คน ผู้ป่วยตายวันนี้รายงานน้อยกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้เท่ากับ 87 คน แล้วก็มีการตายสะสมอยู่ที่ 4,000 และ 52 คนค่ะ คิดเป็น 0.84% ผู้ที่ตายวันนี้เป็นผู้ชายนะคะ 52 คน แล้วก็ผู้หญิง 35 คน ก็ยังเป็นที่สังเกตว่าการเสียชีวิตจะเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงอยู่ค่ะ อายุนะคะ ค่ากลางอยู่ที่ 64 ปี อายุน้อยที่สุดนะคะ รายงานตั้งแต่ 28 ปีจนถึง 96 ปี เป็นอายุที่มากที่สุด และจำนวนวันนอนวันนี้จะเป็นจำนวนวันนอนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ คือเท่ากับ 6 วัน 6 วันคือตั้งแต่ทราบว่าไม่สบายจนถึงเสียชีวิตนะคะ ทุกทีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7-9 วัน แต่ว่านี่คือเป็นวันนอนที่ค่อนข้างสั้นลงเรื่อยๆค่ะ ในผู้ป่วยเสียชีวิต 87 รายนี้นะคะ มีการรายงานจาก 4 จังหวัดทางใต้รวม 10 รายนะคะ โดยรายงานจากปัตตานี 6 ราย ที่กระบี่ 2 ราย ส่วนสงขลาและนครศรีธรรมราช รายงานผู้ป่วยเสียชีวิตจังหวัดละ 1 รายนะคะ ในส่วนของคนไข้หนักนะคะ แล้วก็คนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ ก็มีจำนวนมากขึ้นมากกว่าเมื่อวานด้วยค่ะ โดยที่ผู้ป่วยหนักนะคะ รายงานอยู่ที่ 4,289 คนนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ 3 ที่เรามีคนไข้หนักเกิน 4,000 คนต่อวันนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยใส่ท่ออยู่ที่ 967 คนค่ะ ในเคสที่ยัง active นะคะ ก็คือยังต้องอยู่ในการดูแลรักษานะคะ เรามีจำนวน 167,000 และ 57 คน และวันนี้จะเป็นวันที่ 11 ที่เรามีคนไข้ที่ต้องดูแลรักษาเกิน 100,000 คนต่อวันนะคะ และลำดับนี้ก็จะเป็นลำดับที่ 3 ของเอเชีย รองจากอินเดียและอินโดนีเซียนะคะ เพราะลำดับนี้เราก็จะมีมากกว่าประเทศมาเลเซียแล้วค่ะ ในส่วนของลำดับผู้ป่วยสะสมของจังหวัดตรังเทียบกับประเทศค่ะ ตรังจะอยู่ลำดับที่ 39 ค่ะ โดยลำดับ 38 คือนครนายกนะคะ มีผู้ป่วยมากกว่าตรัง 45 คน ลำดับ 40 คือจังหวัดชัยภูมิ มีผู้ป่วยน้อยกว่าตรัง 10 คนนะคะ ส่วนลำดับทางภาคใต้นะคะ ตรังอยู่ลำดับที่ 7 ค่ะ เป็นลำดับเดิม ลำดับก่อนตรังคือสุราษฎร์ธานีค่ะ มีผู้ป่วยเยอะกว่าตรังถึง 700 และ 3 คน ส่วนรองจากตรังคือจังหวัดระนองค่ะ มีผู้ป่วยน้อยกว่าตรัง 43 คนค่ะ ในส่วนของมีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะคะ ที่ตรังรายงาน 40 คนนะคะ ตรังจะเป็นลำดับที่ 10 จาก 14 จังหวัดทางใต้นะคะ ที่มีการรายงานผู้ป่วยรายใหม่ โดยวันนี้มีถึง 5 จังหวัดที่รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิน 100 คนนะคะ สูงสุดจะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รายงานผู้ป่วยรายใหม่ถึง 259 คนค่ะ แล้วก็รองลงมาคือสงขลา นราธิวาส ปัตตานี และยะลาค่ะ ส่วนวันนี้จะเป็นสตูลนะคะ ที่จะมีการรายงานผู้ป่วยรายใหม่เป็นหลักหน่วยก็คือ 9 คนเท่านั้นเองค่ะ สำหรับจังหวัดที่เป็นเพื่อนบ้านของตรัง เช่นพัทลุงค่ะ มีผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 57 คน นะคะ ที่กระบี่รายงานอยู่ที่ 20 คนนะคะ ก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการเกิดคลัสเตอร์มากขึ้นนะคะ เช่นที่นครศรีธรรมราชก็เป็นคลัสเตอร์ในโรงงานเป็นต้น ดังนั้นการเดินทางเข้าออกจังหวัดผ่านพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกท่านยังต้องให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ในตัวเองในการกักตัวค่ะ มาถึงสุดท้ายเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ประเทศก็ได้มีการให้วัคซีนทั้ง 3 ชนิดนะคะ เป็นวัคซีนทางหลักและทางเลือกนะคะ โดยเราให้วัคซีนไปแล้วกว่า 15 ล้านโดสค่ะ ตอนนี้เนี่ย 56% นะคะ ของวัคซีนที่ฉีดไปเข็มแรกเนี่ยค่ะ จะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะ รองลงมา 38.6% เป็นวัคซีนซิโนแวค และ 5.3% เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มค่ะ ส่วนใหญ่การฉีดวัคซีนก็จะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ แต่ว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ไม่รุนแรงที่รายงานอยู่ที่ประมาณ 3.9% ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ แล้วก็ปวดบวมบริเวณที่ฉีดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้ที่ถึงคิวฉีดวัคซีนนะคะ ขอให้ท่านอย่าได้ลังเลนะคะ ที่จะมา ยื่นความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีน รวมถึงการที่ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านว่าท่านจะได้ฉีดวัคซีนในวันเวลาเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับท่านนะคะ รวมถึงการฉีดวัคซีนแม้จะไม่ได้สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่มีคำยืนยันแน่นอนว่าสามารถลดอัตราการป่วยหนัก อัตราการเสียชีวิต และการเข้า ICU ได้ค่ะ
ครับผมสรุปประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องวัคซีนหลักของจังหวัดตรังนะครับ ขณะนี้การฉีดวัคซีนทั้งหมดจะเป็นซีโนแวคเข็มที่1นะครับและแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้จัดสรรแอสตราเซเนกาเข็มเป็นเข็มที่1ให้กับจังหวัดตรังแล้วนะครับจะมีแอสตราเซเนกาเฉพาะส่วนที่เป็น booster dose สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ 2,100 คนนะครับ และจัดเป็นแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 ให้กับผู้ที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่ 1 ไปแล้ว 2,700 คนนะครับ ในสัปดาห์นี้เราได้รับจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมในซิโนแวค 3,000 เข็มนะครับ 3,000 เข็มนี้ก็จะเข้ากรรมการโรคติดต่อก่อนที่จะจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนที่อายุเกิน 60 ปี หรือมี 7 โรคเรื้อรัง หรือตั้งครรภ์เกิน 12 สัปดาห์นะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่ทำอาชีพเสี่ยงบางกลุ่มจะได้รับจัดสรรนะครับสำหรับส่วนวัคซีนซิโนแวคที่ได้จัดสรรไปแล้วในรอบก่อน 3,000 โดส 2 รอบนะครับ เป็น 6,000 คนในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับ พี่น้องประชาชนซึ่งมีคิวในระบบหมอพร้อม เป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปี หรือมี 7 โรคเรื้อรังนะครับ คิววันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ คิววันที่ 1 กรกฎาคมให้ไปรับวัคซีนวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของอำเภอเมืองตรังรับที่ห้างโรบินสันนะครับจำนวน 1,884 คน ในวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ วันศุกร์นี้พี่น้องประชาชนซึ่งมีคิวในวันที่ 2 กรกฎาคมเดิมนะครับคิววันที่ 2 กรกฎาคมเดิม ให้มารับวัคซีนที่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ห้างโรบินสันนะครับ อันนี้จำนวน 1,931 คนนะครับสำหรับที่มีพี่น้องประชาชนได้แชร์ไปนะครับ ว่าใครที่มีคิวในระบบหมอพร้อมและสามารถ walk in ได้นี่เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบในทางปฏิบัตินะครับ ถ้าวัคซีนมีเหลือนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนแจ้งความจำนงได้ แต่จะเป็นช่วงบ่ายหลังบ่าย 2 เป็นต้นไปแล้วนะครับ โดยเรียงผู้แจ้งความประสงค์ตามคิวในระบบหมอพร้อมอีกทีหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ท่านไปวันที่ 29 กรกฎาคม แต่ท่านไม่ได้มีคิววันที่ 1 ท่านก็ต้องมารอคิวตอนบ่าย 2 ตอนรอคิวตอนบ่าย 2นะครับ ไม่ได้รอว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับ เอาว่าใครมีคิวในระบบหมอพร้อมก่อน ผู้นั้นจะได้รับการฉีดวัคซีนก่อน ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่ไปมีคิววันที่ 15 กรกฎาคมคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งมีคิววันที่ 18 กรกฎาคม คนที่มีคิววันที่ 15 กรกฎาคมจะได้รับก่อนนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับวัคซีนทั้งหมดจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี หรือมี 7 โรคเรื้อรังเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับวัคซีนสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์นะครับ ขณะนี้อยู่ในแนวทางแล้วนะครับ ซึ่งการจัดฉีดวัคซีนอาจจะจัดร่วมกับการฝากครรภ์นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ได้ติดตามแนวทางปฏิบัติต่อไปนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ข่าวที่มีการแชร์ไปในโลกออนไลน์นะครับ ว่าใครก็ตามที่อยู่ในคิวหมอพร้อมวันไหนก็ได้มารับการฉีดวัคซีนอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ จะเป็นการฉีดสำหรับผู้ที่มีคิวในระบบหมอพร้อมก่อนหลังเท่านั้น และในกรณีที่มีวัคซีนในวันนั้นเหลือ เช่น 1,884 โดสเนี่ยพบว่าพี่น้องประชาชนที่มีคิววันที่ 1 กรกฎาคมมาไม่เต็ม ก็จะเปิดการฉีดวัคซีนให้กับคนที่อยู่ในระบบหมอพร้อมตามลำดับคิวต่อไปนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะถ้าท่านไปตอนเช้าจะไม่ได้รับบริการนะครับ แล้วก็กรุณารอการบริการจนกระทั่งถึงเวลาบ่าย 2โดยประมาณนะครับ ขอให้ท่านเข้าใจตรงกันตรงนี้ จะได้ไม่มีข้อถกเถียงระหว่างการปฏิบัติหน้างานของเจ้าหน้าที่นะครับ ถัดมานะครับ ส่วนวัคซีนหลัก วัคซีนไฟเซอร์นะครับ ซึ่งจะเดินทางถึงประเทศไทยในวันพฤหัสที่ 29 กรกฎาคมนี้ 1.54 ล้านโดสจากสหรัฐอเมริกานะครับ บริจาคให้กับรัฐบาลไทย ในส่วนนี้นะครับ จังหวัดตรังจะได้รับใน 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเป็นการฉีด booster ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ซึ่งขณะนี้ได้ฉีดไปประมาณ 3,000 คนนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ซึ่งดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดในจังหวัดตรังมีประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับ ก็ยังขาดอีกประมาณ 2,000 กว่าคน ซึ่งยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ในส่วนนี้ที่แจ้งความจำนงจะรับวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ก็จะได้รับราวสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 วัคซีนจะเดินทางถึงจังหวัดตรัง และจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนชาวต่างชาติ ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเน้นผู้สูงอายุ และมี7โรคเรื้อรังนะครับ กลุ่มนี้ทั้งประเทศจัดสรร 75,000 คนนะครับ แต่ขอให้ชาวต่างชาติซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย ได้ติดต่อกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ขอให้ท่านได้ติดต่อผ่านสถานทูตของท่าน แจ้งความประสงค์ไปยังกระทรวงการต่างประเทศนะครับ การกระจายวัคซีนส่วนนี้ไม่สามารถติดต่อโดยตรงที่คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดได้นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าชาวต่างชาติ ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย ให้ติดต่อผ่านสถานทูต แจ้งรายชื่อผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุขจะประสานการฉีดวัคซีนของชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุหรือมี7โรคเรื้อรังเท่านั้นนะครับ ส่วนนี้ 75,000 โดส ถัดมานะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศ และมีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์ รวมทั้งนักกีฬา นักการทูตนะครับ หรือผู้ที่มีความจำเป็นต้องทำธุรกิจระหว่างประเทศ ส่วนนี้ได้รับจัดสรร 22,500 คนทั่วประเทศนะครับ ขอให้ท่านติดต่อผ่านกระทรวงการต่างประเทศ หากท่านเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นนักการทูตที่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยนะครับ หรือถ้าท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาให้ติดต่อผ่านกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนทั้งหมดจะฉีดที่สถาบันบำราศนราดูรกระทรวงสาธารณสุข และฉีดที่ศูนย์บางรักนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกันนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าส่วนของชาวต่างชาติที่เป็นผู้สูงอายุและเจ็บโรคเรื้อรัง หรือนักเรียนนักศึกษานักการทูตนักกีฬานะครับ ติดต่อผ่านกระทรวงการต่างประเทศ หรือกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ส่วนนี้ไม่สามารถติดต่อผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อได้นะครับอันหนึ่งผู้สูงอายุที่มี7โรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ที่มีสัญชาติไทยนะครับ จะไม่ได้รับไฟเซอร์ในส่วนของจังหวัดตรังที่เป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงนะครับ จะได้เฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเพราะในจังหวัดตรังจะได้เพียง3ส่วนคือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ชาวต่างชาติที่มี7โรคเรื้อรังหรือสูงอายุ นักเรียนนักศึกษานักกีฬานักการทูตที่จำเป็นต้องใช้วัคซีนไฟเซอร์2ส่วนนี้ให้ติดต่อกระทรวงการต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับขณะนี้มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นใน2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนในส่วนของอบจ.ตรังนะครับจะกระจายทั้ง10โรงพยาบาลดังต่อไปนี้นะครับ พี่น้องประชาชนซึ่งลงทะเบียนไว้ฉีดที่โรงพยาบาลตรังนะครับ 4,946 คน จะเริ่มต้นฉีดในวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะครับ เวลา 8 โมงตรงนะครับ ที่โรงแรมเรือรัศดานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ท่านที่ลงของอบจ.ในเขตอำเภอเมืองตรังไปที่โรงแรมเรือรัศดาได้ 2 วันนะครับ วันที่ 2 กับ 3 ขอให้ติดตามประกาศจากเว็บไซต์ของอบจ.นะครับ โรงพยาบาลที่เริ่มต้นฉีดวันที่ 2 จะมีอีก 3 โรงพยาบาลนะครับ คือโรงพยาบาลปะเหลียน 1,137 คน โรงพยาบาลสิเกา 730 คน และโรงพยาบาลรัศดา 776 คนนะครับ 4 โรงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ อำเภอเมืองตรังที่โรงแรมเรือรัศดา อำเภอปะเหลียนที่ศาลาประชาคมอำเภอปะเหลียน อำเภอสิเกาที่โรงพยาบาลสิเกา อำเภอรัศดาที่โรงพยาบาลรัศดานะครับ 4 อำเภอนี้ฉีดพร้อมกันวันที่ 2 นะครับ สำหรับวันที่ 3 นะครับ อันนี้จะฉีด 3 โรงพยาบาล คือโรงพยาบาลย่านตาขาว โรงพยาบาลวังวิเศษ และโรงพยาบาลห้วยยอด 3 โรงนี้ฉีดที่ศาลาประชาคมแต่ละอำเภอนะครับ ย่านตาขาววังวิเศษห้วยยอด ฉีดวันที่ 3 นะครับ ยังไม่ใช่วันจันทร์ที่ 2 ส่วนโรงพยาบาลกันตังและโรงพยาบาลนายง จะฉีดวัคซีนของอบจ.ในวันที่ 5 และ 6 นะครับ วันที่ 5 และ 6 ผมได้ทำอินโฟกราฟิกไว้ให้พี่น้องประชาชนในการติดตามแล้วนะครับ ทั้งนี้รายชื่อนะครับ ขอให้ท่านตรวจสอบได้ 2 ที่ คือเว็บไซต์ของอบจ.ตรังนะครับ และเว็บไซต์ของสถานพยาบาลแต่ละอำเภอนะครับ ในกรณีของโรงพยาบาลหาดสำราญ 209 คนนะครับ ขณะนี้รอการยืนยันวันฉีดจากโรงพยาบาลหาดสำราญนะครับ เมื่อทราบแล้วจะแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบต่อไปนะครับ จำนวนวัคซีนที่ได้รับในล็อตแรกคือ 12,811 คนนะครับ ยังมีวัคซีนอีก 28,000 คนที่ยังไม่ได้รับจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ เพราะกลุ่มคนต่างๆที่กำลังรออยู่นะครับ ภายในสัปดาห์นี้นะครับ จะมีการยืนยันนะครับ ให้ท่านได้รับการฉีดวัคซีนภายในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ ส่วนเทศบาลนครตรังนะครับ วันที่ 2-3 กรกฎาคมสิงหาคมนี้นะครับ จะฉีดวัคซีน 4,700 คนที่ห้างโรบินสันนะครับเพราะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ท่านต้องดูว่าท่านเคยลงทะเบียนกับใคร ถ้าลงทะเบียนกับอบจ.ไปโรงแรมเรือ ถ้าลงทะเบียนกับเทศบาลนครตรังไปที่ห้างโรบินสันนะครับ ถ้าท่านไปผิดจุดจะไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ย้ำว่าท่านต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ ถ้าเอาบัตรประชาชนไปจะได้รับความสะดวกในการฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับวัคซีนชิโนฟาร์มครับ ต่อไปขอให้สื่อมวลชนได้ถามแทนพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะจากสวทตรังนะคะมีผู้ฟังทางบ้านนะคะ ส่งมาว่ามีการส่งในไลน์ว่าการฉีดแอสตราเซเนกาเข็ม2อะค่ะจะเลื่อนเป็น10สัปดาห์เนี้ยจริงไหมคะคุณหมอ
ครับขณะนี้เป็นมติศบคกลางแล้วนะครับ 10-12 สัปดาห์ในส่วนของจังหวัดตรังโรงพยาบาลยังไม่ได้ทำกำหนดนัดเลื่อนมาให้พี่น้องประชาชนนะครับ ขอให้ท่านรอคอยสถานพยาบาลในการเลื่อนนัดมาเป็น 10-12 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าฉีดไข้หวัดใหญ่วันที่ 9 สิงหาจะฉีดแอสตราเซเนกาเข็ม 2 นี่ต้องห่างกันเท่าไหร่คะ
ตามแนวทางปัจจุบันยังเป็น 2 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นนับจาก 9 ไปท่านจะฉีดได้หลังวันที่ 23 สิงหานะครับ
ค่ะ ในกรณีที่ คนที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนในวันที่มีคิวอะค่ะ แล้วไปฉีดอีกได้ไหมเนี่ยทางอสม.บอกว่าหมดสิทธิ์แล้วนี่จริงหรือเปล่าคะ
ครับจะหมดสิทธิ์ 2 รอบนะครับ หมายความว่าถ้าท่านไม่ได้ไปในครั้งแรกยังเก็บคิวไว้ให้ท่านอีก 1 ครั้งนะครับ ในรอบจัดสรรวัคซีนถัดไป แต่ถ้า 2 รอบแล้วนะครับ ท่านจะไปต่อเป็นคิวท้ายนะครับ ไม่เช่นนั้นกระบวนการฉีดวัคซีนจะเดินหน้าไปไม่ได้ เพราะจะต้องเก็บคิวไว้ให้กับผู้ที่ไม่ได้มี การเดินทางมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
ของเกาะลิบงนี่ ที่พูดถึงนี่คือบนเกาะหรือว่านอกเกาะคะคุณหมอ
น่าจะเป็นที่มดตะนอยนะครับ ที่มดตะนอยอยู่ตำบลเกาะลิบง แต่ว่าไม่ได้อยู่บนเกาะนะครับ
หมายถึงว่าที่เราพบผู้ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่มดตะนอยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วทีนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้แล้วยังมีผู้เสี่ยงสูงอีกเยอะแค่ไหนคะ
ครับขณะนี้ผู้เสี่ยงสูงเราได้ค้นหาเรียกว่าเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ จริงๆมีผู้ร่วมศาสนกิจเพียงรายเดียวนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด 24 รายนะครับ ขณะนี้ที่ตำบลเกาะลิบงนี่มีแล้ว 25 รายนะครับ ก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากผู้ป่วยยืนยันในกลุ่มนี้ก็เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการค้นหาเพิ่มเติมนะครับ จากการสอบสวนโรคเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้จะนำมาเรียนให้ทราบในวันหลังนะครับ
อืมค่ะทีนี้ ในส่วนของผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งเป็นประเภทขนส่งสินค้า แล้ว ซึ่งเราก็พบผู้ติดเชื้อแล้วด้วยนะคะ อันนี้มาจากสมุทรสาครแล้วเราก็มาเจอแล้วก็ยังลามไปติดคนของเราในพื้นที่ของเราด้วยอีก ทีนี้ในส่วนของการเดินทางเข้าในลักษณะของรถขนส่งสินค้าเนี่ยหลังจากนี้เราจะทำอย่างไรต่อไปต้องกักไหมคะหรือว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีหนังสือแค่มีหนังสือเข้ามาส่งแล้วก็กลับ แต่ว่าถ้านอนเท่าที่เห็นไปดูที่เขาที่ด่านก่อนหน้านี้คือถ้านอนเนี่ยก็ต้องกัก แต่อันนี้เขานอนหรือเขาไม่นอนแล้วเขามายังไงแล้วเขาติดกันอย่างเงี้ยคะ
ครับผมตอบเป็น2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือผู้ป่วยรายนี้นะครับเป็นผู้ติดเชื้อยืนยันกลุ่มแรกที่เชื่อมโยงไปยังเทศบาลกันตังนะครับ รายนี้เนี่ยกลับมากักตัวที่บ้านนะครับ แต่การกักตัวที่บ้านอย่างที่ผมเรียนนะครับ ว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อแนะนำคือการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและการแยกรับประทานอาหารนะครับทำให้มีการติดเชื้อในบ้าน ผู้ที่อยู่ร่วมบ้านเนี่ยไม่ได้ต้องกักตัวนะครับตามแนวทางจังหวัดเมื่อไม่ต้องกักตัวไปทำงานตามปกติ รับเชื้อไปจึงไปแพร่เชื้อในที่ทำงานนะครับ ผมจึงเรียนย้ำ2ประเด็นนี้นะครับ ว่าในบ้านท่านเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง ท่านต้องแยกตัวเองนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แยกรับประทานอาหารแยกห้องนอน และเช่นเดียวกัน ถ้าในบ้านท่านมีผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง ท่านไปทำงาน ควรแยกกันรับประทานอาหารในที่ทำงานนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้เกิดคลัสเตอร์เช่นอันนี้นะครับ อันถัดมาคือเรื่องประเด็นที่ว่าผู้ที่เดินทางเกี่ยวกับการขนส่งนะครับ ขณะนี้ผมได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรณีที่ได้มีข้อเสนอจากพี่น้องประชาชนและสื่อนะครับ ให้เพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้น ขณะนี้ด่านหลักของเราที่ตำบลคลองปางอำเภอรัศดานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปตรวจด่านด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทั้ง 4 ผลัดนะครับ ในการออกหนังสือกักตัว เพื่อที่จะให้ส่งมายังพื้นที่นะครับสำหรับกรณีคนที่เดินทางแม้ว่าไปกลับก็ตามนะครับ ขณะอยู่ที่จังหวัดตรังต้องกักตัว 100% นะครับ ถ้าท่านออกไปสถานที่สาธารณะ อันนี้มีโทษตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 นะครับ รวมทั้งมีโทษตามพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับ เพราะอัตราโทษค่อนข้างสูงคือ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับ เพราะอัตราโทษส่วนนี้ผมได้เรียนย้ำเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในส่วนปฏิบัติแล้วนะครับ ว่าส่วนแรกคือส่วนที่เป็นด่านคัดกรองก็จะต้องคัดกรองให้เข้มข้น ถัดมาคือในพื้นที่นะครับ ถ้าพบเห็นก็ขอให้ออกหนังสือกักตัวนะครับ มิเช่นนั้นแล้วจะเกิดการแพร่ระบาดในจังหวัด แล้วก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ อันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้ทราบตามนี้นะครับ ว่าผมได้เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ท่านได้เน้นย้ำพื้นที่ใน2ส่วนคือด่าน แล้วก็ในตัวพื้นที่แล้วครับ
ค่ะเอาละ
อย่าลืมนะครับว่าการฉีดวัคซีนเป็นมาตรการสำคัญที่สุดในการป้องกันการระบาด เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขและก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเน้นย้ำในกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังนะครับ บวกกับคนท้องที่อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์นะครับ ขณะนี้ขอให้ท่านรอคอยแนวทางการปฏิบัติของจังหวัดตรัง รวมทั้งผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีนะครับ ท่านพยายามตรวจสอบรายชื่อ ผมเข้าใจดีว่าการตรวจสอบรายชื่อเป็นประจำและจำนวนหลายพันคนเนี่ยทำให้ท่านอ่อนล้าบ้างนะครับ แต่ว่าขอให้ลูกหลานได้คอยช่วยกันตรวจสอบรายชื่อ และพาท่านเหล่านั้นไปรับวัคซีนนะครับ วัคซีนชิโนแวคและวัคซีนแอสตราเซเนกาที่เราฉีดนะครับ เข็ม 1 และเข็ม 2 เนี่ย ข้อแรกมีความปลอดภัย ข้อที่ 2 มีประสิทธิผลในการป้องกันการเกิดโรครุนแรงนะครับ ข้อที่ 3 มีประสิทธิภาพก็คือการที่ท่านได้รับการฉีดวัคซีน 2 เข็มภายใน 1 เดือนจะลดระยะเวลาการรอคอยวัคซีนของท่านนะครับ นอกจากนี้แล้วจะทำให้การบริหารวัคซีนแอสตราเซเนกาในประเทศซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยกระจายไปสู่ประชาชนได้มากขึ้น ชาวตรังจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่เร็วที่สุดนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับ พรุ่งนี้วันอังคารที่ 27 กรกฎาคมมาพบกันเวลาเดิมนะครับ 14:15 น.วันนี้ผมนายแพทย์ตุลาการมักคุ้นในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรัง และแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัยในฐานะรองโฆษกสบคจังหวัดตรัง ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ